สวัสดีครับ มื้อนี้ลูกสาวตื่นแต่เช้า มาดังไฟเฮ็ดแนวกินให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ลูกสาวจะมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน ดังไฟก่อนพ่อ พ่อ พ่อ เดี๋ยวข่อยดังไฟให้ก่อน ดังไฟก่อน โอ้ย ติดบ่น้อลูก ติดบ่ ติด ติด เชื่อใจข่อยโลด เป็นหยังพ่อ มาดังไฟถ่าแป๊บนึง ถ่าแป๊บนึง มาเฮ็ดหยังกินนะลูกมื้อนี้ สิทอดหมูให้กินพ่อ สิทอดหมูให้กิน ว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกสาวว่าซั่น ดังไฟก่อนว่าซั่น ถ่า ถ่าพ่อ นั่งถ่า เพิ่นว่า นั่งก่อไฟได้ติดบ่น้อ มันสิยากหยังพ่อ ภาษาก่อไฟ ไฟฮ้อนเอากระทะมาวางลงโลด เป็นหยังพ่อ วางลงถ่าแป๊บนึงนะพ่อ เดี๋ยวให้ไฟมันฮ้อนก่อนพ่อ ให้กระทะมันฮ้อนก่อนแป๊บนึงนะพ่อเด้อ แป๊บนึงเด้อ เอาน้ำมันมาพ่อ เอาไปลูก เอาไป น้ำมันมา เฮ็ดจั่งใดลูก เทลงโลดพ่อ เทลงโลด ถ่าหยังนี่ ถ่าน้ำมันมันฮ้อนก่อนพ่อ ถ่ามันมันฮ้อนก่อน โอ้ย ลูกสาวอีทอดหมูกินแซ่บบ่น้อบัดนี้มา น้ำมันฮ้อนแล้วพ่อ น้ำมันฮ้อนแล้ว มา หมูมา หมูมา มา มา เบิ่ง เบิ่งนี่ เบิ่ง โอ้ จวดลงไป ใส่ลงกระทะไป น้ำมันฮ้อนเดือด บุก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  จวดลงไปอีก โอ้ เป็นตาแซ่บซะว่า หมูทอดฝีมือลูกสาว เทไปจวด โอ้ คือบ่น้อมื้อนี้ โอ้ย อย่าเว้าดูหลายพ่อ เชื่อใจหนูโลด เป็นหยัง เฮ็ดให้กินดอก ภาษาหมูทอดนี่ โอ้ย เชื่อใจโลด เชื่อใจโลด มาทอด ทอดแล้วก็นั่งถ่าเบิ่งลูกเฮ็ด โอ้ย เป็นตาแซ่บเฮ็ดคือเพิ่นเนาะ มา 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 ตะหลิวมา คน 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 พ่อคน โอ้ย ถ่าแป๊บนึงเด้อพ่อ คนแล้วคนไปคนมา ถ่ามันเหลืองก่อนพ่อ ถ่ามันเหลืองก่อนค่อยกิน ใจเย็นๆ พลิกไปพลิกมาแล้วลูกสาวก็พลิกหมูพลิกไปพลิกมาทอดหมูให้พ่อกินแล้ว มื้อนี้เช้ามาเนาะ เฮ็ดกับข้าวให้พ่อกิน โอ้ย พ่อก็ดีใจแล้ว ลูกสาวเฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะ โอ้ย เชื่อข่อยแล้วเป็นหยังนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย สบายบือ บ่ต้องห่วงพ่อ เอ้ย ทอดไปลงมา โอ้ ใกล้สุกยังลูก ใกล้สุกแล้ว ใกล้แล้วพ่อ ใกล้แล้ว มา เอาจานมา เอาจานมา เหลืองแล้วนี่ เหลืองอุ้ยหุย โอ้ เป็นตาแซ่บเลยล่ะลูก โอ้ย บ่ต้องห่วงดอก ฝีมือข่อยอุ่นน่ะ แซ่บทุกอย่างแนวกิน ตักมา ตักมา ตักมาใส่จานลูก เออ เออ ตัก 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 ตักใส่จาน เร็ว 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 โอ้ย พ่อหิวข้าวแล้ว ยามสิได้กินยามไหนเนาะนี่ กับข้าวนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งลูกสาวเฮ็ดแนวกินให้กิน เออ โอ้ย เป็นตาดีใจเนาะ พ่อได้กินเบิดแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ เอาแล้ว แล้ว แล้ว แล้วพ่อ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ เป็นตาแซ่บคักพุ้นน่ะ โอ้ เหลืองสู้ตายค่ะ มา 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 ลูกมากินข้าว โอ้ย ลูกชายก็มานั่งถ่าคือเก่า มื้อนี้บ่เฮ็ดหยัง โอ้ เย้ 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 ได้กินข้าวแล้วพ่อ ได้กินข้าวแล้ว โอ้ มา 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 เออ มานะครับ พวกกูทุกคนมากินข้าวนำกัน มาพุ้นน่ะ มีหมูทอด ปิ้งไก่ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาพุ้นน่ะ โอ้ย ลูกชายก็ได้ เย้ ได้กินหมูทอดฝีมือเจ้พ่อ เอ้ย เอาข้าวเหนียวมานี่ลูก ข้าวเหนียวมานี่ แล้วพ่อเฮ็ดให้ มา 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 โอ้ย เอามาเร็วๆ ข่อยหิวข้าวเหนียวนั่น เจ้าจะสู้เว้าดูหลายพ่อ มา หยำบ้วย บ้วย พุ้นน่ะ ลูกชายเพิ่นก็ได้กินข้าวเหนียวกับหมูทอด เอื้อยเพิ่นเฮ็ดเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย มา มา พี่น้อง หยำ จ๊อบแจ๊บ จ๊อบแจ๊บ มีความสุขแล้ว กินกับลูกกับเต้าเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวเช้ากับลูกกับเต้าก็แซ่บเลย ฝีมือลูกเนาะ ดียังว่าลูกเต้าเฮ็ดแนวกินให้กินยังว่านี่สุดยอดอีหลี มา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  พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ว่าซั่น ลูกชายเพิ่นเอิ้นมากินเด้อ เอฟซีเนาะ เออ มามามา มานี่ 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 เฮ็ดหยังหั่น โอ้ย เอากินเข้าไป ปิ้งไก่หมูทอด มานี่ เอามานี่ เอามานี่ ว่าซั่น ลูกชายเพิ่นว่า อย่าเดะ อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันลูก เอ้า นี่หมูทอดลูกสาวเฮ็ดเหลืองๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดคักพี่น้อง บ๊ายบาย